สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแต่คนสวยๆมุยซาลอนส่งเข้าประกวด
นี่คือขบวนแห่ดาวที่บ้านโพนสูงนะคะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถดาวจากโรงเรียนวิสุทธิวงศ์โพนสูงค่ะ ดูนะคะนี่ นะคะแห่ดาวนะคะสวยๆนะคะ คนนี้ก็สวย นะคะแห่ดาวนี้จากโรงเรียนวิสุทธิวงศ์โพนสูงค่ะ แล้วก็ดาวดวงต่อไป สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ คริสต์มาสค่ะ ฮัลโหล Merry Christmas ค่ะ นี่คือคุณมนนะคะคุณมนค่ะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศการแห่ดาวที่บ้านโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ บรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยการประดับดาวนะคะ ตามบ้านเรือนนะคะ ดาวจะสวยงาม นะคะ อ่า นี่นะคะซานต้าซันตี้น้อยโอเค Merry Christmas ค่ะ นะคะ อ่า อันนี้ก็คอยอำนวยความสะดวกนะคะ นี่นะคะ รอชมดาวนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่คือรอชมดาวนะคะ รอชมดาว อ่า มาแล้ว นี่ก็มีซานตาคลอสนะคะ นี่คือบรรยากาศการแห่ดาวที่บ้านดุงนะคะอำเภอ บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ นะคะ นี่นะคะ นี่คือพี่น้องมาร่วมชมกัน รถแห่ดาวกันนะคะ โอ้ ก็จะมีแจกขนมนะคะ แจกขนมค่ะ อ๋อขอบคุณขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศการแห่ดาวที่บ้านโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ นี่คือด้านหลังจะเป็นรถดาวนะคะ แล้วก็จะมีแจกขนมกันค่ะ นะคะ มาแล้วรถดาวมาแล้ว นะคะ ชมขบวนรถดาวกันนะคะ มาแล้วค่ะ รถดาวมาแล้วค่ะ ระวังนะคะ นี่คือขบวนแห่ดาวนะคะ ที่บ้านโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ ดาวมีทั้งหมดคือน่าจะประมาณ สิบเจ็ด ดวงนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่พี่น้องต่างพากันมาร่วมชมขบวนการนะคะ ขบวนแห่ดาวกันนะคะ สวยงามมากค่ะ นะคะนะคะ ฮัลโหลบ๊ายบาย Merry Christmas ค่ะ Merry Christmas ค่ะ สวยนะคะ สวยค่ะนะคะ ทุกคนสนุกสนานนะคะ Merry Christmas นะคะ บ้านก็จะประดับไฟสวยงามค่ะ สวยงาม สวยงาม ค่ะบ้านเรือนก็จะประดับไฟสวยงามกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ยับไปน้ำยับตีแขก
จับ จับน้ำ
เอาของว่างไว้ก็ได้ เอาของว่างไว้
ขอโทษนะคะ Merry Christmas ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆนะคะ
เรื่อยๆลูกไม่ต้องไปสนพระเจ้า เต้นนะดอกพี่น้องเต้นนะดอก
นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ ที่ไหน นี่คือการแห่ดาวที่บ้านโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ นะคะ ฟ้อนนะคะกำลังฟ้อนรำอันนี้แห่ดาวที่ไหนคะ
หมู่สิบสี่ค่ะ
อันนี้ หมู่สิบสี่
หมู่สิบสี่
แห่ที่บ้านโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีอันนี้คือดาวมาจากหมู่สิบสี่ใช่ไหมคะ มีดาวทั้งหมดกี่ดวงเนาะวันนี้ มีดาวทั้งหมดสิบเก้าดวงนะคะนะคะเป็นงานประจำปีของที่นี่ทุกปีนะคะที่จะมีการแห่ดาวทุกวันที่ยี่สิบสามธันวาคมค่ะปีนี้มีดาวทั้งหมดสิบเก้าดวงนะคะ นี่ดาวมาจากไหนเนาะ บ้านทุ่งกว้างนะคะ บ้านทุ่งกว้าง อันนี้คือ อ๋อ โอเคดาวดวงนี้มาจากบ้านทุ่งกว้างนะคะ นะคะนี่คือที่บ้านโพนสูงนะคะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีก็จะมีการแห่ดาวแบบนี้ทุกปีนะคะทุกวันที่ยี่สิบสาม ธันวาคมนี่เราก็จะประดับดาวสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขบวนของคุณพ่อนะคะแล้วก็ผู้บริหาร ที่นี่นะคะ Merry Christmas ค่ะ ค่ะการแห่ดาวประจำทุกปีนะคะที่บ้านโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีทุกวันที่ยี่สิบสามของทุกปีมาร่วมกันได้นะคะปีนี้พิเศษมีดาวทั้งหมดสิบเก้าดวง นำโดยคุณพ่อบัวทองนะคะ นะคะ นะคะวัดวัดเราจะมีกิจกรรมอีกนิดหน่อยนะคะคุณพ่อก็จะอวยพรคริสต์มาสให้นะคะที่วัดพระวิสุทธิวงศ์พลสูงค่ะอันนี้ก็ชาวบ้านนะคะ จะประดับประดาไฟสวยงาม Merry Christmas ค่ะ อ่านะคะนี่คือสนุกสนานกันยกใหญ่เลย อะไรขึ้นคะเขาแจกเขาแจกลูกอมมาแจกลูกอมนะคะ Merry Christmas ค่ะนี่ไงเขาแจกลูกอมนี่มีการแจกลูกอมนะคะ อ่าดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ ที่นี่คือบ้านโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ จะมีการแห่ดาวแบบนี้ทุกปีนะคะ มาร่วมกันได้นะคะ ปีนี้พิเศษมีดาวทั้งหมด สิบเก้า ดวงนะคะอ่า
สวยงามมาก
สวยงามสวยงามมากนะคะ อันนี้ก็คือรอชมนะคะ รอชมรอชมรอชมขบวนดาว นะคะ เออมีแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มนะคะ ที่นี่มีความสุขกันทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นะคะ นี่นะคะนี่คือวัดพระพิสุทธิวงศ์พลสูงนะคะ Merry Christmas ค่ะ Merry Christmas ค่ะ อ่านี่นะคะ ทุกคนกำลังรอชมดาวนะคะนะคะ นี่นะคนรอชมดาวกันนะคะ สนุกสนานกันนะคะ นะคะ ตอนนี้ขบวนก็มาถึงที่วัดแล้วค่ะอ๋อลืมบอกไปว่า ที่นี่คือ บ้านโพนสูงนะคะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ นี่ก็คือวัด พระวิสุทธิวงศ์โพนสูงค่ะนี่นะคะ นะคะ นะคะนี่คุณพ่อก็มาถึงนี่นี่วัดนะคะ ที่วัดกันนะคะ เราจะ ไปดูที่วัดกันนะเห็นนะ พาไปดูวัดกัน
ของเรานะครับ ผู้ติดตามนะครับ ต้อนรับสู่ วัดพระวิสุทธิวงศ์โพนสูงของเรานะครับ
นี่คือการแห่ดาวที่บ้านโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ แล้วก็จะไปที่วัดพระวิสุทธิวงศ์โพนสูงกันค่ะ นะคะ นะคะ นี่คือ
วัดของเราแล้วนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ ในการให้ความสะดวกนะครับการจรา จรนะครับเจ้าหน้าที่
นะคะ
จราจรนะครับ
บริเวณวัดนะคะ
ดูความปลอดภัยของเราและก็อำนวยความสะดวกให้ตลอดทั้งงานเลยนะครับวันนี้
ที่บ้านโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ
ค่ะขอคุณแม่แม่ก็ดูแลลูกด้วยนะคะเพราะว่ารถที่รับคณะผู้ใหญ่มาก็เป็นรถคันใหญ่นะคะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะคะเห็นพ่อเจ้าวัดเดินมาแล้วคงอยากได้ไหม นางรำดึงประตูปิดให้หน่อยลูกดึงประตูข้างหลังปิดให้หน่อย
ครับ
ทั้งหมดทุกบานเลยลูก ทุกบานเลยลูกปิดดีๆ
ครับในโอกาสนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับคณะท่านนะครับท่านปลัดอำเภอนะครับแล้วก็ผู้ติดตาม รวมทั้งนะครับ ทาง คณะ ท่านผู้ใหญ่นะครับฝ่ายปกครองบ้านเมืองของเรานะครับยินดีต้อนรับสู่วัดพระวิสุทธิวงศ์โพนสูงนะครับขอเรียนเชิญท่านพักในที่รับรองนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็ ปีละครั้งนะคะเราจะมีโอกาสเช่นนี้ที่ได้อยู่ร่วมกันนะคะเป็นวันที่เราระลึกถึงการบังเกิดของพระกุมารเยซูนะคะเป็นวันความหมายของคริสต์มาสหมายถึงความรักนะคะพระเยซูคริสต์เจ้าคือความรัก
โอ้โห ครับก็ประชาสัมพันธ์ไปยัง พี่น้องนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับในโอกาสนี้ใครที่อยากจะถ่ายรูปนะครับในวัดของเรานะครับมีหลายๆมุมนะครับที่อยากอยากจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับเป็นสัญญาณนะครับที่ดีนะครับพี่น้องมีโอกาส ใช้บริการได้เลยนะครับและก็เจ้าหน้าที่ของเรานะครับใต้ต้นหูกวางจะมี นะครับเจ้าหน้าที่ทางด้านสภาวัดนะครับร่วมทำบุญนะครับมีต้นเงินนะครับพี่น้องใครที่อยากจะร่วมทำบุญในโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญได้นะครับคนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเพื่อที่จะนะครับคุณพ่อเจ้าวัดนะครับมีโครงการที่จะเปลี่ยนสีวัดของเรานะครับให้เป็นสีที่สดใสขึ้นมานะครับก็เรียนเชิญพี่น้องครับร่วมทำบุญได้นะครับในโอกาสนี้และก็ร่วมเฉลิมฉลองการฉลองวัด ของเราประจำปีตรงกับ ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็เชิญชวนพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับก็สามารถร่วมเฉลิมฉลองวัดของเราได้นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับทางสื่อสารมวลชนนะครับสังคมณฑลอุดรธานีของเรานะครับก็มาแพร่ภาพของให้กับพวกเราด้วยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับเป็นพระพรของพระนะครับ
ค่ะ โอกาสการบังเกิดของพระเยซูกุมารนะคะ คือวันที่ ยี่สิบห้า นะคืนวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็เชิญชวนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านอีกครั้งสู่วัดพระวิสุทธิวงศ์โพนสูงของเรา ปีนี้เราจะอยู่ในบรรยากาศของความรักความอบอุ่น การเป็นพี่เป็นน้องนะคะ เราไม่แบ่งแยกนะคะ ดวงดาวก็บ่งบอกว่าดาวนำทางเรามาในทิศทางเดียว